ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ อดีตพนักงานโรงแรม เจ็ด คนได้เดินทางเข้าร้องทุกข์และขอคำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากถูกเจ้าของกิจการโรงแรมซึ่งเป็นเครือญาติกับนักร้องดังค้างค่าจ้างเงินเดือนพนักงานหลายเดือนทำให้ทุกคนเกิดความเดือดร้อนเป็นหนี้สิน โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมรับเรื่องก่อนประสานสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานีเพื่อให้มารับเรื่องต่อ โดยเจ้าของกิจการได้ค้างค่าจ้างตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว เมื่อทำการสอบถามก็บอกว่าให้รอ โดยยอดเงินที่ค้างจ่ายแต่ละคนนั้นมีตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บางรายเกือบ สองแสน บาท นายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เปิดงานนมัสการพระธาตุศรีสองรักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยท่านบุญพลังวิไลศักดิ์เจ้าเมืองบ่อแตนสปป.ลาว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมในพิธีเปิดงานกันอย่างคับคั่ง โดยให้มีพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีคารวะพระธาตุศรีสองรักเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้ก็มีนางรำจำนวน แปดร้อยเก้าสิบเก้า คน แสดงพลังจิตศรัทธารำถวายองค์พระธาตุศรีสองรักสามรอบ อย่างสวยงามตระการตารวมถึงการแสดงรำเปิดงานบูชาคารวะธาตุ มีร้านแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าชุมชน สินค้าเกษตร ผ้าทอพื้นเมือง และของดีของอำเภอด่านซ้าย สำหรับงานนมัสการพระธาตุศรีสองรักประจำปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านแสงสุวรรณซึ่งเป็นบ้านของน้องเนยอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งในผู้สูญหายจากเหตุการณ์อาคารถล่มแผ่นดินไหวที่ตึกสตง.โดยลงพื้นที่ไปสอบถามพ่อแม่ของน้องเนย บอกว่านับจากวันแรกที่ทราบข่าวการสูญหาย ครอบครัวพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้มีปาฏิหาริย์วันนี้ได้รับการยืนยันจากนิติเวชแล้ว ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย คุณอาสาสมัครทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ตลอดหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมาช่วยกันทุกวิถีทางในการประสานงานให้เกิดปาฏิหาริย์แต่สุดท้ายปาฏิหาริย์ก็ไม่มีจริงได้เพียงร่างของลูกกลับบ้าน นายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยนายยุทธนาวันโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์และพระครูปัญญาวิมลวัฒน์เจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีหมากทองเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งร่วมทอดพระป่าสมุนไพรและเปิดป้ายศูนย์การเรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านจังหวัดสุรินทร์โดยมีประชาชนในพื้นที่ร่วมงานเป็นจำนวนมากภายในงานมีการจัดพื้นที่ให้บริการด้านแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านที่เชี่ยวชาญด้านต่างๆแต่ละสาขาก็มาให้ความรู้ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการปลูกสมุนไพรการอนุรักษ์คุ้มครองหรือแก้ปัญหาสุขภาพชุมชนตามบริบทของพื้นที่อีกทั้งเป็นการฟื้นฟูศูนย์สมุนไพรตะบันไพรให้เป็นศูนย์เรียนรู้การแพทย์พื้นบ้านเพื่อสืบทอดส่งเสริมการใช้ตำรับยาพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์ ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงและฝนตกลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตา ชาวบ้านตั้งตัวแทบไม่ทัน โดยที่บ้านจีดเกิดพายุฝนลมกระโชกแรงพัดเอาหลังคาบ้านของชาวบ้านพังไปหลายหลัง ขณะที่บ้านโศกหมูพายุและลมกระโชกมาแบบชาวบ้านไม่ทันตั้งตัว พัดเอาหลังคาบ้านของชาวบ้านเสียหายไปหลายหลัง โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เช่นเดียวกับที่อำเภอน้ำโสม ผลจากพายุฤดูร้อนและพายุลูกเห็บพัดกระหน่ำในช่วงบ่ายทำให้ไฟดับไปทั้งเมือง เสาไฟแรงดันสูงล้ม สายไฟขาด คาดว่าช่วงนี้จังหวัดอุดรธานีจะเจอพายุมาอีกหลายระลอก มาเรื่อยๆต่อเนื่องกัน เตือนประชาชนให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ